ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ชาวกองทัพธรรมได้มีโอกาสจุดเทียนชัยถวายพระพร ร่วมกับชาวบ้านหมู่บ้านไวท์เฮาส์ ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าซาบซึ้งประทับใจ เพราะทุกคนที่มาร่วมกันถือเทียนที่มีแสงไฟระยิบระยับ ต่างมีหัวใจรักองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ค่ะพี่รักในหลวงไหมคะ
รักครับ
แล้วพี่คิดว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าท่านได้ เห็นว่าทุกๆอย่างในประเทศไทยเนี่ย มันมีความเขาเรียกว่าอะไรอะพื้นที่ประเทศของเราเป็นเกษตรกรรมใช่ไหมท่านก็เลยคิดว่าถ้าท่านทำรากฐานของการเป็นเกษตรกรรมที่ดีแล้วก็ ทำให้ประชาชนอยู่อย่างพอเพียงอ่ะท่านคิดว่าประชาชนจะมีความสุขที่สุดถ้าทุกคนอยู่อย่างพอเพียง นี่คือสาเหตุที่พี่รักในหลวงเพราะว่าท่านสอนให้ทุกคนรู้ว่าการพอเพียงแล้วก็การที่เราเป็นคนกตัญญูจะทำให้เราสามารถเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตได้
มีชาวบ้านบางกลุ่มอยากจะเรียนรู้วิธีการทำน้ำยาอเนกประสงค์ จึงมาขอเอาองค์ความรู้ในวันสุดท้าย เพราะจากที่สาธิตแต่ละวันก็มาไม่ทันบ้าง ติดธุระไม่ว่างบ้าง ขณะที่กำลังกวนอยู่นั้น ได้เข้าไปสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ะ
อ๋อรู้สึกดีใจมากค่ะเพราะได้ความรู้จะได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ไปประหยัดในการใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะแล้วคุณอามีความคิดเห็นยังไงที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้มาสอนชาวบ้านเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อผู้ความคิดเห็นว่าดีใจที่มีกิจกรรมแบบนี้อยากให้มาอีกอยากให้ทำอย่างนี้เรื่อยๆ
ค่ะแล้วมาครั้งนี้เนี่ยได้ความรู้อะไรกลับไปบ้าง
<laughs> อืมได้หลายอย่างได้ทำน้ำยาได้การดูแลตัวเองการกินอาหารให้ถูกต้อง
อารู้สึกยังไงที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับ
ก็สนุกดีดีใจและมีความรู้ด้วยค่ะ <laughs> ค่ะ
เราคิดเห็นยังไงที่เขา ก่อตั้งโครงการแบบนี้
ก็ดีค่ะเป็นความคิดที่ดีแล้วก็พวกประชาชนเขาจะได้มีความรู้อะค่ะ กลับไปใช้ที่บ้านครอบครัวอะไรนี้จะได้ประหยัดค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายอะค่ะ
แล้วในส่วนของคุณอาเองนี้จะนำอะไรไปต่อยอดบ้าง
ก็เนี่ยนะคะจะไปทำให้ทางแถวหมู่บ้านอะ <laughs> น้ำยาเนี่ยประสงค์ล้างจานเนี่ยเอาไปให้ทางหมู่บ้านทางพี่สาวทางที่อยู่ต่างจังหวัดอะใช้กัน
คุณป้ารู้สึกยังไงกับบรรยากาศของที่นี่
บรรยากาศของศูนย์ที่นี่นะคะ จากประมวลของภูนบำเพ็ญกับที่นี่นะคะภูนบำเพ็ญนั่นจะเป็นชุมชนที่น้อย แต่อันนี้มันเป็นชุมชนใหญ่แต่คนน่ะส่วนใหญ่แล้วเขาออกไปอยู่ข้างนอกกัน เพราะว่าน้ำมันท่วมมาก พอตอนช่วงเรามาเขาก็กำลังจะล้างบ้าน คนที่มาร่วมงานก็ ก็เห็นแล้วก็ คือไงล่ะสงสารเขานะเนาะเขาจะสารวนไปหมดนะคือจะ มาร่วมกับเราก็จะมาแล้วห่วงบ้านก็ห่วงอะไรเงี้ยเพราะน้ำจะแห้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
การที่เรามาสาธิตชาวบ้านครั้งนี้ค่ะเขามันช่วยได้มากแค่ไหนอะไร
ช่วยได้มากแค่ไหนก็ช่วยเขาได้มากพอสมควรค่ะเพราะว่าเราเอาคือเขาก็แปลกใจตอนแรกเขาก็คงจะรอรับเราเหมือนกับ หน่วยงานที่จะมาช่วยทั่วๆไปแต่พอมาเห็นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ก็คือเรามา สอนให้เขาเรียนรู้อย่างที่เราทำมาอย่างเงี้ยเขาก็แปลกใจแล้วก็ต้อนรับอย่างดีแล้วตอนหลังสุดๆจริงๆอ่ะยังมาขอให้เรา สาธิตการทำอะไรเราวิชาชีพอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้อง ช่วยเขาไปค่ะ
โดยภาพองค์รวมของศูนย์กู้วิกฤตอุทกภัยเพื่อการพึ่งตนเองในอนาคต หมู่บ้านไวท์เฮาส์ ถึงแม้จะมีผู้มาร่วมกิจกรรมไม่มากนัก แต่การมาครั้งนี้ไม่ได้เน้นปริมาณ แต่เน้นคุณภาพ ให้ชาวบ้านที่มาร่วมศึกษาองค์ความรู้ สามารถทำได้ด้วยตนเอง และนำไปต่อยอดได้ค่ะ